โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูเนาะก็วันนี้เราก็จะมาแจกเน็ตทรูฟรีหกตัวอ่ะไปเริ่มกันเลยดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองสี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ระยะการใช้งานอยู่ที่หนึ่งวัน ไปตัวที่สองดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันสามห้าหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งกิก ระยะการใช้งานอยู่ที่หนึ่งวัน ตัวที่สามดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าแปดสี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่สองกิก ระยะการใช้งานอยู่ที่สามสิบวัน เน็ตตัวที่สี่ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ห้ากิก ระยะการใช้งานอยู่ที่สามสิบวัน เน็ตตัวที่ห้าดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่สองกิก ระยะการใช้งานอยู่ที่สามสิบวัน และเน็ตตัวสุดท้ายดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่สองกิก ระยะการใช้งานอยู่ที่สามสิบวัน ก็กดติดตามก็ได้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ เพราะเรามีแจกกันเรื่อยๆ
Hey, there's no way without you and I.